วันนี้นะครับมาทดสอบขับรถจาก บางปะอินไปชลบุรีนะครับ ขับความเร็วก็ใช้งานปกตินะ จะใช้ความเร็วในช่วง ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ไม่เกินร้อยยี่สิบนะครับขับเร่งแซงปกติใช้งานนะก็จะ ลองดูซิ มันจะกินน้ำมันไปเท่าไหร่นะครับ สำหรับน้ำมันที่ใช้นะครับผมผมเติมเก้าสิบห้านะครับ เพราะรถเป็นรุ่นรุ่นเก่าแล้วนะ นี่ครับตอนนี้น้ำมันอยู่ ครึ่งถังแล้วนะ
สำหรับรถผมนะครับ ผมเติมน้ำมันมา หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็จะได้สองขีดกว่าๆนะครับ เพราะว่ามีน้ำมันค้างถังอยู่ด้วยนะครับ สรุปก็คือขีดละห้าร้อยบาทนะครับ ในราคาน้ำมันตอนที่เติมนะครับ ผมเติมเบนซิน เก้าสิบห้า ราคาลิตรละ ยี่สิบเก้าจุดห้าสี่ บาทนะครับ
ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มุ่งหน้า เร็วร้อยสิบกว่านะ มุ่งหน้าไปชลบุรีนะครับ ขับเลน เลนเลนกลางไม่ได้เลนขวาสุดนะ ขับไปเรื่อยนะ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงชลบุรีแล้วแหละ เข้าเขตบางปะกงแล้วนะครับ ก็วิ่งประมาณ ร้อยสิบร้อยยี่นี่ครับร้อยสิบห้าเงี้ยครับ อ่าแยกพนัสครับ มีไฟเลี้ยวเข้าพนัสนะครับ ครับ จ่ายค่าทางด่วน นี่พนัสนิคม ก็เลี้ยวขวาชลบุรีไง จ่ายค่าทางด่วนก่อน เดี๋ยวเลี้ยวขวาก็ เข้าบ้านแหละ ลงทางด่วนเลี้ยวขวาเข้าบ้านอีก แป๊บเดียว ถึงแล้วนะครับบ้าน จะดูน้ำมันกันเหลือเท่าไหร่ นี่ครับน้ำมัน จากตอนนั้นนะ จากบางปะอินตรงขีดพอดีนะ เลยขีดมาหน่อยนึง ตอนนี้เหลือ ได้ครึ่งขีด ขากลับก็น่าจะลงขีดหนึ่งพอดี ครับน่าจะประมาณห้าร้อยไปกลับได้สบาย ราคา น้ำมันตอนนี้นะเดี๋ยวไปอัปเดตราคาอีกทีนึง
ราคาน้ำมันก็ ยี่สิบเก้าจุดห้าสี่ บาทต่อลิตรนะครับ
ความร้อนก็ ปกติครับความร้อน ครับ มาถึงแปดโมง แปดโมงเช้าพอดีเลย โอเค โอเค ต่อไปขากลับนะครับ นี่คือระดับน้ำมันนะครับ ผมจะวิ่งไปบางปะอินนะครับ จากชลบุรีนะครับ ที่อำเภอเมืองครับ ดอนหัวฬ่อครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ถึงบางวัวแล้วนะครับ เข้าเขตบางวัว กำลังจะเข้าโค้งนะครับ ผมเหยียบก็วิ่ง ไม่เกินร้อยยี่ครับ ร้อยสิบ ร้อยยี่ ร้อยสิบ ร้อยยี่ อยู่นี่แหละ มาดูน้ำมันนะครับ นี่ครับ ก็โอ้หมดเยอะเหมือนกันนะ อ่า นี่นะครับ ถึงบางปะอินแล้ว น้ำมันตกมาน้อยนึงนะครับ ตกขีดนี่มาหน่อยนึง ดูจะชัด เนี่ย เพราะว่าเหยียบแรงไปหน่อย มาร้อยสามก็มี โอเค ถือว่าผ่านครับ
สรุประยะทางรวมนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก ไปกลับก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ เอา ห้าร้อย บาทนะครับ หารด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสอง ก็จะได้ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับ สรุปได้ว่ารถคันนี้กินน้ำมันกิโลเมตรละบาทแปดสิบสองสตางค์นะครับ โอเค ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ สำหรับรถเก่าๆ ปีลึกๆอย่างนี้นะครับ ก็คือรถคันนี้ สามสิบ ปีนะครับ อายุของรถเนี่ย สามสิบ ปีแล้วนะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมติดรถมา อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ